นะพี่
โอ้ สวัสดีนะครับผม อยู่กันกับผมนะครับพี่อีกครั้งนะครับ ก็คันนี้เขาเรียกรถอะไรครับ
รถเกี่ยข้าวครับ
รถเกี่ยข้าว แต่ถ้าผมไม่เอาไปเกี่ยข้าวได้ไหม
ได้ครับวิ่งตาม
วิ่งตามไร่ตามนาเนาะ
ไร่ตามนาได้ ได้
พี่ถ้าเกิดว่า ไม่ต้องเอาเอาชุดเนี้ย แต่ว่าทำสลักนี่ลากผมว่าลากของได้สบายนะ
ใช่ลากลากสาลี่ลาก ได้ครับ
อ่าลากสาลี่ลากอะไรไปนานะครับ ไปไปเข้าสวนเข้าอะไรเนี่ย ผมว่าสบายนะครับ
ดับ
ตัวนี้จะเรียกว่ารถเกี่ยวข้าวก็
พอ
ไม่เชิงนะพี่เนาะเอาว่าใช้งานได้ทั่วไป
ใช่ ทั่วไปครับแล้วแต่ใครจะใช้งานอะไรครับ
สำหรับ อืม ครับคันคันนี้พี่ต่อขายเท่าไหร่
ถ้าตัวเปล่าเลยอยู่ที่เจ็ดหมื่นไม่มีลากหลัง
ก็คือไม่ไม่เอาตัวลากหลังนะครับเจ็ดหมื่นเป็นตัวเปล่านะครับไม่ไม่ไม่มีลากหลัง
ตัวเปล่า
แต่ได้เครื่องไหม
เจ็ดหมื่น ตัวตัวนี้ ไม่ไม่ได้เครื่องไม่ได้
ไม่ได้เครื่องนะครับตัวเปล่า อ่าฮะ อันนี้เฉพาะตัวเปล่านะครับเจ็ดหมื่นก็แต่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ พี่เขาต่อมาเพื่อใช้ในในร้านข้าวเนาะ
ใช่ครับ
อ่า เพื่อใช้ในร้านข้าวนะครับสำหรับตัวนี้
มีระบบยก ระบบยกนี่หมื่นห้าครับ
ระบบยกหมื่นห้า
กับตัวเกียร์รวมกันนะครับ
อ๋อชุดชุดนี้นะเป็น
ใช่ครับ
อ่าเป็นรถย้ายข้าว
มันมีปั๊มดัมไฮดรอลิกนะครับ ยกได้นะครับผม นี่
เกียร์เป็นเกียร์ L ใหญ่เลยครับ
เกียร์อะไรนะพี่
เกียร์ L
เกียร์ L
ใช่ครับ อีซู L เลยครับตัวใหญ่
อิซู L ตัวนี้เหรอพี่
ใช่ครับห้าเกียร์
อืมห้าเกียร์นะครับ วิ่งไวดิอย่างนี้
ก็พอได้ครับ
เอาพอได้แล้วผมว่าเกียร์ใหญ่นะครับห้าเกียร์
มีเกียร์พวกวีโก้วีโก้อะไร
ถ้าถ้าเอาแบบไปไปทั้งชุดแบบเนี้ยพี่
ทั้งชุดตัวนี้
เครื่องด้วย อันนี้แบบยกได้เลยอะไรประมาณ
อันนี้ถ้าเป็นเครื่องจีนอยู่ที่แสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่น
ยกได้นะหางยกได้
หายกได้
ถ้าไม่เอาชุดหางยกได้ลดไปอีกหมื่นห้า
หมื่นห้าถ้าถ้าไม่เอาชุดหางยกได้นะครับลดไปหมื่นห้านะครับ ถ้าไม่เอาเครื่องอีก
ไม่เอาเครื่องเครื่องจีนอยู่ที่สองหมื่นห้า
ก็ลดไปอีกสองหมื่นห้าใช่ไหมอืมตามนี้นะครับ
ใช่
ทำเอาล้ออีกครับ
<laughs> ล้อต้องเอาสิงั้นจะเดินยังไงเลยพี่สัน
เพื่อเผื่อว่าเขามีล้ออยู่แล้วไง
อ๋อ ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ติดได้นะพี่
ได้ครับ
ไปขับได้ไหมครับ
ได้ครับขับได้
อ่า
ตัวนี้เป็นไฟชาร์จ
เจสัน เป็นรถ
อ๋อไฟชาร์จ
เป็นรถอันนี้นะพี่รถรถตากรถรถลาย
รถกับข้าวรถกับข้าวกับมันครับเกียร์อิสระ
อ๋อ
อ่า
เออพี่
ไหล
อ๋อไหล
อ๋อมันอิสระ
อิสระ
อิสระได้
ได้ คืออ่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามถามอีกหน่อย
ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าผมไม่เอาอันเนี้ย
ถามเลยพี่
แต่แบบ เอาไปใส่ผานได้ไหมพี่ผานอะ
ได้ได้แต่ผ่านก็ได้
ผมลองมีพี่มีผ่าน
<laughs> ใส่ผานก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าไฮดรอลิกมันยกได้ปรับได้เหมือนรถไถเลยนะเออเผื่อใครจะนึก <laughs> เอาไปไถตามไร่ตามนานะครับ
ตอนนี้ตอนนี้พี่มีแล้ว
โอเค นี่นะครับก็สามารถ
นะอ่ะตอนนี้ได้แล้ว
ไม่ใช่ว่าเอา <laughs> ไม่ใช่ว่าอาจจะเพาะไว้ในร้านนะครับเอาไปใครแบบใครนึกคึ้มเออจะเอาไปไถนาเออ
ไถนา
ไถนาน่าจะใส่โฟด้วยน่าจะ
เออ อืม
ไถนาได้นะ
น่าจะไปได้
ไถนาได้นะผมว่าไถนาได้และอีกอย่างนะ
พี่เอาไปใส่หลังบ้างเนี่ย
แล้วมีแหนบมีอะไรด้วยครับ
พี่
ใช่
พูดถึงเอาหูสลักคล้องเนี่ยไปได้เลยนะ
นิ่ม ใช่ครับ
ลากลากลากเทเลอร์ลากสาลี่ไปไปไร่ไปนาลากของได้สบายนะครับ เพราะมีห้าเกียร์นะพี่เนาะ
ใช่ครับห้าเกียร์
ห้าเกียร์
ที่หาฐานตอนนี้ผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่เขาลองสตาร์ทแล้วก็ลองขับให้ดูนะครับ
ใช่ใช่คือเขาจะรู้จักเรา
มันมันชาร์จมันชาร์จไหมพี่
ประมาณนั้น
ชาร์จครับ
สำหรับได้อันนี้มีได้ชาร์จนะครับชาร์จแบตได้
ใช่ครับ
ได้สบายนะครับ
ตอนอะไรครับ
มีโช้คนะครับเป็นระบบโช้ค โช้คหน้าโช้คหลังครับพี่
มีโชคหน้าโชคหลังเลยครับ
โช้คหน้าโช้คหลังนะครับผมสบายมาก
มีครับ
ก็จะมีนะ
อนาคตมีคูณสี่
เผื่อว่าบางคนว่าซื้อไปแบบ
บางคนเอาไปลากมันลากมันมันมีน้ำออกมันลื่นลานมันลื่น
ใช่ใช่ใช่มันลื่นเพราะว่าร้านมันมันลื่นนะ
อืมใช่ใช่พี่ถ้าถ้าเป็นคูณสี่เนี่ยสบายนะผมว่าอนาคตต้องมีนะครับมีมีแน่นอนพี่เขาบอกว่ามีแน่นอนนะ
ก็เผื่อว่าคือซื้อไปแล้วสตาร์ทไฟฟ้า
สตาร์ทกุญแจเนี่ย
อ๋อคือจะมีได
ไดอยู่ที่เกียร์ครับ
ไดอยู่ที่เกียร์เลยนะ
ใช่ครับ
ซื้อเครื่องไหนมาก็เป็นไดสตาร์ทหมดนะครับ
แบตหมดพี่ เอ้ยเมื่อกี้ ลืมเหยียบคลัตช์
อ่ะพี่ได้ยกวาล์วป่ะเมื่อกี้
ไม่ยกครับ
อ๋อไม่ได้ยกวาล์วสตาร์ทไปเลย
ที่มือพี่อะไรเนี่ย
อันนี้เกียร์ปากครับ
อ๋อเกียร์ฝาก
ครับ
นี
โอ้ยก่แล้ว ไม่ยกก็อย่างสูงอ่ะ ไม่มีกิโล
ไม่มี
ปั๊บ
มันท้าย
อ่านี่แกถอยนะครับ
เราใส่เป็นตัวล่างใหญ่ครับ
เป็นเกียร์อะไรนะพี่ L ถูกแล้ว ใหญ่เลยนะ
เอ้ย ผมว่าไม่จำเป็นต้องไปใช้ในร้านข้าวอย่างแบบใช้อย่างอื่นก็ได้นะมันน่าจะใช้ได้เยอะ
พวงมาลัย ไม่แน่ใจ คือ power ปะ
ไม่ครับ
power
แต่กระปุกตัวใหญ่ครับเผา
ว่า อ๋อกระปุกใหญ่
ล่างมันใหญ่ครับ
นี่
ใหญ่
มีห้าเกียร์นะครับ อ่า โอ้เบรกดีด้วยเบรกนึบเลยอ่ะ ถ้าว่าเอาไว้ เอาไว้ขับลากลากปุ๋ยลากข้าวไปนาว่าเหมาะนะผมว่านะ หรือว่าเอาเข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะครับ
ลองลากข้าวดูหน่อย
ปึ๊บ
ไปเลย
เฮ้ย อันนี้นะครับอ่าสมมติจำลองนะครับเอาไว้ลากข้าวตามลานนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่
ฟุบฮะ
สมมุติว่า ถ้าเราใส่ล้อโยงแล้วเราแถบร่องมันได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้นะ
เนาะ
อืม
ผมว่าน่าน่าจะได้นะ
แต่ว่า ร่องมันจะพอดีป่ะล่ะล้ออ่ะ
คือคือเราต้อง ทำแบบว่ามันขยับได้อะ
อ่า
แต่ลองดูนะลองคิดก็น่าจะแพงอยู่
อ่าใส่เกียร์
นะ
นี่ครับวินก็ ประมาณสี่
พาขึ้นหน่อย
สี่สี่ครึ่งนะครับ
ออกได้อยู่โอเคขึ้นนะครับผมไปเลยพาซิ่งไปเลย เออ
อ่า
หางมันยาวไปหน่อย <laughs> จะออกถนนได้ไหมเนี่ยออกสักนิดก็ได้ ออกข้างหน้า เออนี่นะครับผม เออ
อันนี้เกียร์อะไรพี่
อันนี้ เกียร์ สี่
เกียร์สี่
โอ้
โอ้ไวนะครับ
โอ้ทางเยอะทางเยอะ
อันนี้ลองลองลองบนถนนนะครับ
โอ้วิ่งไวอยู่นะ
อ่า
เอ๊
พอพี่ไม่ต้องไปไกล
แล้ว ต้องหากว้างๆก็มาดับ
พอแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยว
โอ้พวงมาลัยเบามากอย่างกับทาวเวอร์เลยอ่ะ
เลี้ยว
พี่เขาหมุนคนเดียวได้สบายเลยนะครับ
ชึบ
โอ้สับโย
<laughs> นี่นะครับ
มาขับรถ
ไม่มาครับ <laughs> อ่ะนี่นะครับก็อย่างที่ดูไปนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นนะไม่จำเป็นต้องใช้ในร้านนะ ผมว่าเหมาะอยู่นะครับผมอ่ะก็ อ่ะถ้าผมว่าจะพาไปดูโอ้เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ศูนย์สามเก้าเจ็ดเก้าหกสี่นะครับผมอู่เพชรทวีสินนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับเผื่อใครสนใจอยากได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เบอร์ไหน